Happy New Year
สองพันยี่สิบห้าแล้วครับพวกเรา
เย้
สวยงามครับอีกหนึ่งกล้องครับอีกหนึ่งกล้องครับ
เอามาหนึ่งสองสาม Happy New Year
Happy New Year อย่างมีความสุขนะฮะด้วยกันนะครับ ขอเสียงกับทุกคนบนเวทีด้วยครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับคุณผู้ใหญ่ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณทุกท่านครับ นะครับ
ใช่ค่ะ
เราก้าวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว
ใช่ค่ะพี่เอ
หลังจากนี้ไปก็ขอให้มีแต่ความสุข
อ่า
ความเจริญ
ใช่ค่ะ
ร่ำรวย
เฮงเฮงกันทั่วหน้าเฮงปังรวย
เฮงเฮงเฮง รวยรวยรวย
เย้
ถูกหวยแล้วกันจากกันเรื่อยๆ
โอ้รักมากรักมาก ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยเร็ว
Central Westgate สองพันยี่สิบห้า
เย้
Happy New Year
เย้ ไป